สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว สวีดัสสวัสดีจ้า มากันอีกแล้วนะคะ เสียงเจื่อยแจ้วเจื่อยแจ้วนะคะ เสียงของแม่จ๋าพาเพลินนะคะ ก็มาทักทายนะคะ เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านทุกๆคนกันอีก เช่นเคยนะคะ กับวันนี้บรรยากาศที่เยอรมันนะคะ วันนี้บรรยากาศเย็นย่ำค่ำสนธยานะคะ พระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้านะคะ แสงสีทองส่องสวยงามนะคะ กับบรรยากาศวันนี้ แม่จ๋าก็มาทักทายทุกคนในบรรยากาศยามเย็น วันนี้เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ ก็นั่งเพลินๆมองไปนอกหน้าต่าง ก็เห็นบรรยากาศแบบนี้ ใจก็แอบแวบคิดขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับชีวิตของคนเรานี่แหละค่ะทุกคน ถ้าเปรียบเทียบกับดวงอาทิตย์เนาะนะคะ ชีวิตคนเรากับดวงอาทิตย์นี่ก็คล้ายกันนะคะ ก็คล้ายกัน ตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ตื่นขึ้นมาก็โผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้านะคะ โผล่ขึ้นมาแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บนฟ้าเนี่ยค่ะ ทั้งวันไปเรื่อยๆ หมุนไปตามเวลาเรื่อยๆ ถึงเวลาค่ำเวลาเย็นก็ตกลงไป ตกลงไป รอเวลาขึ้นมาใหม่ในตอนเช้าอีกวันใหม่ เปรียบเหมือนชีวิตคนเราเลยค่ะ ถ้าเกิดเราลองมาคิดทบทวนดูเนาะ ชีวิตคนเราก็เหมือนกันค่ะ มีขึ้นนะคะ ขึ้นแล้วก็ต้องมีลงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เดี๋ยวเช้ามาอีกวันหนึ่งมันก็ต้องขึ้นมาใหม่ ก็เหมือนถ้าเราคิด เราคิดได้หลายแง่มุมนะคะ ถ้าเราคิดเกี่ยวกับเป็นเรื่องปัญหาอะไรต่างๆ มันก็จะเป็นธรรมชาติวัฏจักรวงเวียนของมันอยู่แบบนี้นะคะ มีปัญหาเกิดขึ้น มันก็ต้องมีทางแก้ มันก็ต้องมีทางจบ มีขึ้นก็ต้องมีลงนะคะ นะ มีขึ้นก็ต้องมีลง มีเริ่มก็ต้องมีจบ มีพบก็ต้องมีพรากนะคะ เป็นเรื่องธรรมดา มีพรากก็ต้องมีพบนะคะ กลับมาวนเวียนกันอยู่แบบนี้เหมือนพระอาทิตย์นะคะ เหมือนพระอาทิตย์เลย ให้กำลังใจตัวเองนะคะ ก็อย่าเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ เราพยายามมุ่งโฟกัสอยู่ที่ตัวของเรา ทำสิ่งที่ คิดทำในสิ่งที่เราคิดว่าเรา ชอบ และเรามีความสุขกับสิ่งนั้น นะคะทำสิ่งนั้น คิดสิ่งนั้น นะคะอย่าไปโฟกัสกับคนอื่นอะไรมากมายนะคะ พระอาทิตย์กับดวงจันทร์เรายังเอามาเทียบกันไม่ได้นะคะพระอาทิตย์ก็ส่องแสงดวงจันทร์ก็ส่องแสง เรายังไม่สามารถที่จะเอาพระอาทิตย์กับดวงจันทร์มาเปรียบเทียบกันได้เลย พระอาทิตย์เขาก็มี จริงอยู่พระอาทิตย์กับดวงจันทร์เขาอยู่บนท้องฟ้าเหมือนกัน แต่เขาก็คนละเวลาแสงสว่างเขาก็ต่างกัน นะคะ คือจะบ่งบอกได้ว่าแต่ละคนก็มี สไตล์มีรูปแบบมี วิถีชีวิต การดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน นะคะเหมือนพระอาทิตย์กับดวงจันทร์ อย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบอย่าเอาพระอาทิตย์ไปเปรียบเทียบกับดวงจันทร์ดวงจันทร์มาเปรียบเทียบกับพระอาทิตย์เครียดนะคะทุกคนเครียดเครียดแน่ๆถ้าเราเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับใคร ความเครียดเกิดแน่นอนอุ้ยคนนั้นมีอันนี้คนนี้มีอันนั้นคนนั้นเป็นแบบนี้คนนี้มีแบบนั้นเราอยากมีแบบนั้นเราอยากมีแบบนี้แต่มัน นะคะก็เหมือนกันดวงจันทร์ไม่สามารถส่องแสงได้เหมือนพระอาทิตย์พระอาทิตย์ไม่สามารถส่องแสงได้เหมือนแสงของดวงจันทร์ ยังไงก็อย่างนั้น นะคะ นก ก็ต้องบินอยู่บนฟ้า ปลาก็ต้องอยู่ในน้ำ นะคะ จะเอาปลา ไปนอนไว้บนต้นไม้เหมือนนก มันก็เป็นไปไม่ได้ทุกคนทุกชีวิตมีสไตล์มี ชีวิตมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน นะคะ มีพื้นฐานของชีวิตที่แตกต่างกัน นะคะอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครให้เกิดความเครียดอยู่กับตัวเราโฟกัสที่ตัวเราค่ะ นะคะมองรอบข้าง ถ้าตัวเราดีมีความสุขนะคะ มันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะค่อนข้างจะดำเนินไปได้ด้วยดีและมีความสุข นะคะมันอยู่ที่ใจเรานะความสุขนะ ถ้าเราไปโฟกัสโอ้รวยต้องมีเป็นความสุขมีรถมีบ้านต้องมีความสุข นะคะจริงค่ะมีความสุขแต่ถ้าตัวเรามันไปได้ไม่ถึงขนาดนั้นมันจะทำให้เราเกิดความทุกข์ เราต้องอยู่กับความจริงที่เราทำได้เนาะนะคะ เอาละค่ะก็เล็กๆน้อยๆนะคะมาพูดคุยกันเนาะเอาไว้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะคลิปนี้ไปก่อนจ้า